มันเหมือนชื่อชื่นใจเฮาส์บ้านชื่นใจ คือ พี่มองว่าทุกครั้ง ที่เวลาที่เราเหนื่อย หรือว่าเรากระหายน้ำ สิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกดีขึ้นมามันไม่ใช่ของที่มัน ปรุงแต่งอะไรมากมายเลย มันแค่น้ำแก้วเดียวที่เย็นๆชื่นใจ นั่นแหละความรู้สึกชื่นใจมันกลับมาแล้วมันก็ความชื่นใจก็คือเรียบง่าย ง่ายๆไม่ได้เยอะ แล้วก็บ้านๆมันเป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นได้รอบๆตัว ก็น่าจะเป็นสามโซนนะ โซนหนึ่งก็เป็นที่พักก็อยู่ข้างล่าง ก็ถ้ามาเที่ยวที่ชื่นใจเฮาส์หรือมาพักที่เนี่ยก็จะได้เห็น ความชื่นใจจากครอบครัวของพวกเรา คือมีตั้งแต่เด็กผู้ใหญ่ แล้วก็คุณสามารถเลือกที่จะ พักผ่อนตามมุมที่คุณชอบ